รองก้นหลุมหรือก้นกระถางนะคะ หรือก้นถาดที่จะใช้ปลูก เพื่อให้เขาชุ่มน้ำแล้วก็ล้างสาร ความฝาดหรือแทนนินของ เปลือกมะพร้าว แต่จริงๆพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีผลกับพืชเหล่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ถาดแบบนี้เพื่อรองก้น เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะใช้ ถ้วยกระถางถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ หรือถาดปลูก ข้างใต้นี่ควรจะเป็นมะพร้าวสับใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถระบายน้ำได้ดี จากนั้นเราก็เอาขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ มาใส่ แค่พอเบามือไม่ต้องอัดแน่นนะคะ โอเค ปาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำเมล็ดที่เตรียมไว้ มาเตรียมเพาะนะคะ หยอดหลุมละเม็ด กดน้ำก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็วางไปเลย บางอันก็จะมีรากงอกมาแล้วนะคะ อันที่ไม่ดีเราก็จับออกไป คือใช้มือหนึ่ง หรือว่าตอนวางเราวางเอา นิ้วกดลงไป ไม่ได้เอาเมล็ดกดนะคะ จะใช้นิ้วกด เพื่อให้มันเป็นหลุมลงไปนิดนึง ตอนรดน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกมานะคะ เนี่ยค่ะ จะจับหุ้มเต็มเมล็ดแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วกดนำ แล้วก็ปล่อยเมล็ดวางลงไป หุ้มนะคะ เราไม่ได้ใช้ตัวเมล็ดกด เราใช้นิ้วมือกดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำที่กระบะปลูก แล้วก็ยกไปไว้ในที่ที่เราเตรียมไว้เก็บนะคะเดี๋ยวขอน้ำมารดเลยค่ะ ฝอยๆเบาๆนั่นแหละค่ะ ฝนตก เวลารดน้ำนะคะ แรงเหมือนกัน เห็นไหมคะ ถ้าเราเติมวัสดุปลูกไว้เยอะเนี่ย มันก็จะล้น Thank you น้องดาว